สวัสดีครับ พบกับสุดเด็ด เจ็ด อันดับ ว้าวโดนใจกันอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับเป็นเรื่องราวของความฮอตล่าสุดของสัปดาห์นี้เลยนะครับ คือเมื่อวันอังคารข้ามมาวันพุธที่ผ่านมานี่เองนะครับ ได้มีการเปิดตัว iPhone สิบสาม ครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ แล้วเราคนไทยด้วยกันนะครับ ก็เฝ้าติดตามรอคอยนะครับว่าปีนี้หน้าตาของ iPhone สิบสาม จะเป็นยังไง และ ก็ได้เห็นได้รับรู้กันไปแล้วนะครับแสนดีมีสุข Channel ครับ สุดเด็ดเจ็ดอันดับว้าวโดนใจ จะมาสรุปให้ฟังครับว่ามี เจ็ด เรื่องราวเกี่ยวกับ iPhone สิบสาม ที่น่าเล่าน่าสนใจอะไรบ้างครับ มาที่ว้าวที่หนึ่งกันเลยนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องความสวยงามนะครับ แล้วก็ดีไซน์รูปร่างของเขานะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะฮะจาก iPhone สิบสอง มาเป็น iPhone สิบสาม นะครับ มีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับ โดยที่ถ้าไปเทียบกันที่รุ่น Pro Max นะครับ iPhone สิบสาม เนี่ยจะมีความหนาแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ และเรื่องของสีสันนี่นะครับ โดนใจจริงๆครับสำหรับในปีนี้ เพราะว่าตัวที่เป็นตัวนำของแต่ละรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบสาม Pro หรือ Mini หรือ สิบสาม ธรรมดาก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขามีสีเด็ดของเขา อย่าง สิบสาม Pro จะมีสีที่เรียกได้ว่าเป็นสีฟ้าอ่อนๆ เขาเรียกว่า Sierra Blue นะฮะ สวยมากครับ มันจะออกไปเฉดสีเทาๆนิดนึงนะครับ ก็ดูมีความโมเดิร์นทันสมัยพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเจ้ามินิกับ สิบสาม ธรรมดาเนี่ยเขาก็จะมีสีนำคือสีชมพูหวานๆเลยนะครับ ก็เป็นสีใหม่ซึ่งมีความสวยงามครับ น่าติดตามแล้วก็น่า น่าซื้อจริงๆครับ สีพวกนี้นะครับก็จะมาแทนรุ่นเก่าคือ iPhone สิบเอ็ด กับ iPhone สิบสอง นั่นเองนะครับ ที่เขามีเอกลักษณ์กันอย่าง iPhone สิบเอ็ด เนี่ยสีเขียว สีม่วงนำมาเลยใช่ไหมครับ iPhone สิบสอง เนี่ยก็เป็นสีม่วงนะครับที่เป็นสีนำของรุ่นเขานะครับ และปีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าออกของจริงมาแล้ว สีสันสวยงามถูกใจแค่ไหนครับ มากันที่ว้าวที่สองนะครับของ iPhone สิบสาม รุ่นนี้นะฮะ เราพูดกันถึงเรื่องกล้องครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกล้องภาพนิ่งหรือกล้องวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลัง รวมๆแล้วนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มีความโปรความเป็นมืออาชีพมากขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ การควบคุมระบบควบคุมระบบประมวลผล รวมไปถึงหน้าตาของตัวกล้องที่อาจจะมีการวางตำแหน่งเปลี่ยนไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่นมินิหรือรุ่น iPhone สิบสาม นะครับที่เขาจะเปลี่ยนตำแหน่งของกล้องครับ จากที่สองกล้องเนี่ยวางเรียงกันตรงๆนะครับ เปลี่ยนมาเป็นวางทะแยงนะครับ ก็ได้ความรู้สึกแปลกใหม่ต่างไปจากของเดิมนะครับ ส่วนเรื่องของความสามารถของกล้องนั้นนะครับ เยอะแยะเลยครับในเชิงเทคนิคซึ่งแบบว่าพูดกันไม่จบไม่สิ้นนะครับ เอาสิ่งที่เขาเคลมมาหรือบอกมาเลยนะครับ ก็คือว่าถ่ายภาพกลางคืนได้ชัดและสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายภาพมาโครนะฮะในระยะที่ใกล้ถึงสองเซนติเมตรได้ด้วยส่วนวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอในแบบภาพยนตร์ โอ้ยตรงนี้อยากดูมากเลยฮะว่ามันเป็นภาพยนตร์แบบไหนเหรอ แล้วภาพจะออกมาสวยงามขนาดไหน เขาการันตีในเรื่องของความชัดลึกอะไรต่างๆด้วยนะครับ จะทำให้ภาพออกมาสวยงาม แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น จุดนี้นะฮะน่าลองมากจริงๆเลย มากันที่ว้าวที่สามเลยนะครับของ iPhone สิบสาม ปีนี้นะครับ ยกให้เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าแบตเตอรี่มีความอึดและทนเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ iPhone เนี่ยจุดอ่อนของเขาก็คือเรื่องแบตเตอรี่จริงๆนะครับ ถ้าไปเทียบกับโทรศัพท์มือถือของยี่ห้ออื่นเขานะครับ สัญลักษณ์ของคนใช้ iPhone เลยเนี่ยมันก็คือการที่จะต้องพก power bank แล้วก็พกสายชาร์จติดตัวสำหรับการเดินทางออกไปข้างนอกนะครับ อันนี้มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยหรือคนที่เป็นแฟน iPhone เนี่ยต้องการมือถือที่มีความ อึดและทนของแบตเตอรี่มากยิ่งขึ้น และ iPhone สิบสาม เนี่ยทาง Apple บอกว่ามันสามารถเพิ่มความจุของแบตเตอรี่ตรงนี้มากขึ้น อย่างรุ่นเก่า สิบสอง Pro Max เนี่ยเล่นวิดีโอความยาวต่อเนื่องเนี่ยได้สูงสุดประมาณแค่ สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ แต่ iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ยเขาให้ถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยว่าเฮ้ยเรามาใช้งานจริงแล้วเนี่ยความอึดของมันจะเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งการฟังเพลงเนี่ยเขาให้ถึง เก้าสิบห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ และถ้าความอึดของเขาขนาดนี้เนี่ยยิ่งทำให้เรา อยากจะจ่ายเงินซื้อมาเลยทีเดียวนะครับ ว้าวที่สี่ครับของ iPhone สิบสาม ครับเขาว่ากันด้วยเรื่องของอัตราการ refresh หน้าจอนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยทราบเทคนิคมากนักเท่าไหร่นะครับ แต่ทราบว่ารุ่นก่อนๆนะฮะมันจะไม่ถึง หกสิบ หรือประมาณ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของ iPhone เลยที่ตามยี่ห้ออื่นมาแล้ว นั่นก็คือสามารถมีอัตรา refresh หน้าจอได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งข้อดีของตรงนี้ก็คือว่าทำให้มันมีความไหลลื่นในการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เช่นการ feed หน้าจอของเว็บไซต์หรือ Facebook หรือ Twitter อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่มีการกระตุกนะครับ อันนี้เนี่ยคนที่ชอบมากมากเลยก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่ชอบดูวิดีโอ แล้วก็กลุ่มพวกเกมเมอร์ต่างๆนะครับ เพราะว่าด้วยอัตราการไหลลื่นของเขาเนี่ยขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันก็ทำให้มีความสุขในการชมวิดีโอ แล้วก็เล่นเกมต่างๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องความเป็นจริงก็คือว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Samsung Oppo อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีแบบนี้มาเป็นปีแล้ว หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับ แต่ iPhone เนี่ยตามมาทีหลังเขา แต่ยังไงแฟนคลับ iPhone ก็ยังต้องติดตามแล้วก็คอยดูต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันดีกว่า อันอื่นยี่ห้ออื่นเขาด้วยหรือเปล่านะครับ มากันที่ว้าวที่ห้าเลยครับว่ากันด้วยเรื่องของ พื้นที่การเก็บข้อมูลครับหรือความจุของเครื่องนั่นเองนะครับปกติเนี่ยน้อยๆเลยมันจะต้องมี หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับเพิ่มขึ้นตามลำดับตามสไตล์ของ iPhone เขาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็น สองร้อยห้าสิบหก เป็น ห้าร้อยสิบสอง แต่ iPhone สิบสาม ครับมีไปถึงหนึ่งเทราไบต์ครับไม่ว่าคุณจะถ่ายวิดีโอ ความยาวขนาดไหนความละเอียดขนาดไหนครับมันช่วยได้เลยนะครับจำนวนหนึ่งเทราไบต์ตรงนี้นะครับก็เป็นที่ตั้งตาและรอคอยครับของกลุ่มคนใช้ iPhone อยู่แล้วครับว่าต้องการความจุมากๆขนาดนี้นะครับแต่ที่ความจุขนาดนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ราคาเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับแต่สำหรับความจุหนึ่งเทราไบต์นะครับมีมาให้แค่สองรุ่นเท่านั้นนะครับก็คือสิบสาม Pro กับ สิบสาม Pro Max เท่านั้นนะครับรุ่นเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นมินิหรือ iPhone สิบสาม ธรรมดาเนี่ยยังไม่มีถึงตรงนั้นนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ โอเคชอบมากๆเลยนะครับหนึ่งเทราไบต์ของ iPhone สิบสาม ครับ ว้าวที่หกครับของ iPhone สิบสาม คือเรื่องราคานั่นเองครับความจุหนึ่งเทราไบต์นะครับทำราคาสูงสุดตั้งแต่มี iPhone มาเลยนะครับก็คือราคาที่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับคิดเป็นเงินไทยนะครับมากที่สุดไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับแต่เรื่องของราคาเนี่ยว่ากันตามความจริงแล้วแฟนคลับของ iPhone จริงๆก็คงสู้ไหวแน่นอนนะครับครั้งนี้นะฮะมากกว่า iPhone สิบสอง Pro Max ที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับราคาเริ่มต้นเขาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับโอ้ต่างกันเป็นหมื่นเลยทีเดียวนะครับ เท่านี้เราก็ต้องมาดูกันแล้วล่ะครับว่าออกมาจริงๆแล้วจะถือว่าสมกับราคาที่ต้องจ่ายไปขนาดนี้หรือเปล่าและด้วยปีนี้นะครับค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์แล้วมันอ่อนลงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อคูณจากดอลลาร์มาเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยมันก็เลยมีความสูงกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย iPhone สิบสาม mini นะครับราคาเริ่มต้นก็ยัง สองหมื่น กว่าๆนะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเองแต่ถ้าไปรวมกับพวกโปรโมชั่นที่พวกค่ายมือถือต่างๆหรือร้านต่างๆเขาให้แล้วเนี่ยก็น่าจะราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับยังไงก็ติดตามดูราคาโดยรวมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ มากันที่ว้าวที่เจ็ดกันเลยนะครับของ iPhone สิบสาม ครับในเรื่องที่ว้าวที่สุดและเป็นว้าวส่วนตัวเลยนะครับก็เพราะว่าเป็นการออก iPhone ในเมืองไทยครั้งแรกครับที่เร็วที่สุดเลยนะครับอย่างแต่ก่อนเนี่ยกันยาตุลากว่าจะมาเมืองไทยก็ต้องปลายปลายตุลาหรือพฤศจิกาเลยนะครับถึงจะได้ของได้เครื่องกันนะครับอย่างในประเทศกลุ่มแรกนะครับในสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นอะไรพวกนี้เขาจะเปิดให้จองเครื่องครับวันที่สิบเจ็ดกันยายนนะครับแล้วก็ยี่สิบสี่กันยาก็มีการวางขายในร้าน Apple แล้วนะครับโดยปกติแล้วนะครับเราจะเป็นประเทศกลุ่มหลังๆนะครับที่จะได้ iPhone เข้ามาในประเทศนะครับ แต่ครั้งนี้เราได้เร็วมากๆเลยนะครับ ถึงว่านะครับ เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมี Apple Store ตั้ง สอง สาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ไอคอนสยามหรือที่ Central World นะครับ ประเทศอื่นๆเขาก็มีมากกว่าเราไม่เท่าไหร่นะครับในเอเชียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือหรือที่ญี่ปุ่นเกาหลี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องได้ใช้เครื่องเร็วๆ ซื้อกันได้เร็วๆด้วยเช่นกันนะครับ ติดตามกันเลยนะครับ iPhone สิบสาม ครับ ครบไปทั้ง เจ็ด ว้าว iPhone สิบสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะถูกใจใครบ้างหรือไม่ถูกใจใครก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ในต้นเดือนตุลาคมจะบูดหรือจะตาวก็ว่ากันไปนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เช็คเงินในบัญชีของคุณนะครับ และเตรียมสตางค์ให้พร้อมนะครับสำหรับ iPhone สิบสาม ครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับแสนดีมีสุข Channel ของเราด้วย พบกับสุดเด็ดเจ็ดอันดับว้าวโดนใจใน อี พี ต่อไป ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้